ระบบ POS สามารถเอาไปใช้กับนอกสถานที่ได้อย่างเช่นเราไปออกบูธหรือไปตามตลาดนัด ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมได้ ก็คือการใช้มือถือเครื่องนึงปล่อย hotspot ให้กับเครื่องปริ้นแล้วก็มือถือเครื่องนึงก็คือใช้เชื่อม POS เราก็สามารถพกพาไปตามสถานที่ต่างๆได้ตามคลิปนะครับ
ขั้นแรกเราจะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งปล่อย hotspot ขั้นที่สองเราก็จะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งทำการเชื่อม Wi-Fi ที่ปล่อย hotspot แล้วก็เชื่อมปรินเตอร์นะครับ อันนี้คือการทำทำการ Connect Wi-Fi ที่ปล่อย Hotspot เข้ามา ให้ทำการเลือกชื่อ Wi-Fi ที่ที่ปล่อยออกมาแล้วก็ใส่รหัสผ่าน แล้วกดเชื่อม ถ้ากดเชื่อมสำเร็จนะครับ ปรินเตอร์จะก็จะปริ้นรหัสออกมาต่อไปก็คือทดลองการเชื่อมการเข้าไลน์นะครับ เข้าไลน์ของเรา ทดลองสั่งอาหาร กดสั่งครับ เมื่อสั่งแล้วปรินเตอร์ก็จะปริ้นรายการออกมานะครับ ตามรูปภาพ นอกจากปรินเตอร์จะปริ้นแล้วเนี่ย ก็จะมีไลน์แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการปริ้นทดสั่งทดลองสั่งออเดอร์ที่สองนะครับ เครื่องปริ้นก็จะปริ้นรายการตามออเดอร์ที่สอง แล้วก็จะมีไลน์แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการสั่งไลน์ก็จะแจ้งเตือนตลอดนะครับ แล้วก็เครื่องปริ้นก็จะเคลื่อน เอ่อ เชื่อมกันตลอด